Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เผยสเปค ASUS ROG Phone 6 หลังผ่านการรองรับจาก TENAA พร้อมกับคะแนน Geekbench ก่อนเปิดตัวในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ครับ ช่วงนี้สาวก ROG Phone น่าจะตื่นเต้นกันไม่น้อย เพราะจะใกล้วันเปิดตัวเข้ามาทุกทีแล้วสำหรับ ROG Phone 6 Series มือถือเกมมิ่งตัวเทพรุ่นใหม่ ที่ล่าสุดผ่านการรองรับจาก TENAA แล้วครับ พร้อมทั้งยังมีผลการทดสอบประสิทธิภาพจาก Geekbench ออกมาแล้วด้วย โดยจะเตรียมเปิดตัวในประเทศไทยในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ครับ ตามข้อมูลที่หลุดออกมานั้น ได้บอกว่า ROG Phone 6 จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตของ Snapdragon 8 Plus Gen 1 GPU จะเป็น Adreno 730 แรมให้มาสูงสุด 18 GB และพื้นที่จัดเก็บข้อมูลสูงสุดถึง 512 GB ครับ และจะให้แบตเตอรี่ความจุมาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับการชาร์จไวอีก 65 วัตต์ ส่วนหน้าจอจะเป็นแบบ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้วครับ ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus อัตรา refresh rate จะเป็น 165 Hz นอกจากนี้ยังจะมีระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าเดิมครับ ด้วยระบบ Vapor Chamber ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นถึง 30% และระบบตัวนี้นะครับ ขนาดใหญ่ขึ้น 85% เลยครับ ในส่วนของกล้องหลังจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ตัว กล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล ส่วนอีก 2 ตัวก็ยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมานะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นกล้อง ultra wide และกล้อง macro ส่วนกล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลครับ นอกจากนี้ยังมีการเผยผลทดสอบของ Geekbench ออกมาแล้วด้วย จากมือถือ ROG Phone 6 ในรุ่น RAM 18 GB ทำคะแนนแบบ Single Core ไปได้ที่ 1,323 คะแนน และคะแนนแบบ Multi Core ไปได้ 4,238 คะแนนนั่นเองครับ ROG Phone 6 Series จะเปิดตัวในวันที่ 5 กรกฎาคมที่จะมาถึงนี้ครับ ทั้งนี้จะมีงานอีเวนต์เปิดตัวในไทเป เบอร์ลิน และนิวยอร์ก และหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้เองแน่นอนครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอขอบใจ สบายดี